สวัสดีค่ะ หิวหิ้วออก survey อีกแล้วค่ะ ปกติแล้วค่ะ เวลาเราจะเปิดรับหิ้วอาหารร้านไหนก็ตาม เราจะออกไป survey ก่อนไปชิมก่อนค่ะ เพื่อการันตีความอร่อย กับร้านอุ่นบะหมี่เกี๊ยวบางกระบือนะคะ ร้านนี้ให้บะหมี่เยอะมากๆในราคาที่ย่อมเยา และถ้าเราสั่งเป็นบะหมี่แห้งเนี่ยเขาก็จะมีน้ำหมูแดงราดมาด้วยนะคะบะหมี่ร้านนี้นุ่มมากๆ หมูแดงก็หอมอร่อย ร้านนี้เก่าแก่มากเปิดมาประมาณ 50 ปีแล้วค่ะ ที่เราไปกินนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนราชินีและก็โรงเรียนกันตบุตรค่ะ และความพิเศษของร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าต้องชื่นชมนะ เพราะว่าร้านนี้ไม่ว่าลูกค้าจะเข้ามาเยอะขนาดไหน เขาเคลียร์ออเดอร์ได้เร็วมากทำออเดอร์ได้เร็วสุดๆอะเมนูของที่ร้านนะคะเขามีไม่เยอะมากเขาจะมีบะหมี่แห้งบะหมี่เกี๊ยวแห้งบะหมี่เกี๊ยวน้ำเกี๊ยวน้ำมีแค่นี้เลยจริงๆค่ะ ส่วนน้ำซุปของที่ร้านนี้แปลกสุดๆ คือเราไม่เคยทานน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่รสชาติคล้ายๆ มีกลิ่นของ มะนาวดองอ่ะเหมือนเวลาเราไปร้านติ่มซำแล้วเราก็ไปกินซุปมะนาวดอง และนี่ถือเป็นการ double การันตีถ้าแม่สั่งกลับบ้านแปลว่าอร่อยจริง ยกนิ้วให้จ้า